ให้คลิปหนึ่งก่อนที่จะไป เคลียร์ยอดส่งของนะคะ เห็นลูกค้าถามกันมาหลายท่านนะคะสำหรับงานเสื้อแจ็คเก็ตยีนนะคะลูกค้า ตัวนี้ให้ราคาโปร 1,999 บาทเท่านั้นจ้ะ ให้ป้ายนี้เลยนะ ป้ายนี้เลยนะป้ายนี้นี่ขายตั้งแต่ปีที่แล้วนะตั้งแต่ 3,900 3,500 นะคะลูกค้า อันนี้เอาราคาแบบ เดี๋ยวพี่ว่าพี่ถอดขากล้องเรือ เอาราคานี้ไปอุ้ยลูกค้าดูแจ็คเก็ตนะคะ ทรงสวยๆเนี่ยเอาไปทำราคาได้เลย กระสอบหนึ่งประมาณ 70 ถึง 80 45 กิโล นะคะลูกค้า ปกติซื้อกันอยู่ 3,000 บวก มีกั๊กด้วยนะคะ ตอนนี้ 1,999 อุ้ย สวยนะ งานสะอาดนะคะลูกค้าดูโอ้โหตัวนี้สีส้มปรี๊ด อุ้ยอันนี้มีแบบ fur อันนี้ถอดได้นะเวลาที่มันมี fur พี่นะเห็นปะมันเป็น fur ที่ถอดได้นะ เป็น fur แบบถอดได้นะคะ งานดีค่ะ ป้ายห้อยก็มีค่ะ สะอาดผ้าสะอาดนะคะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยแจ็คเก็ตยีนแบบนี้เลยลูกค้าขายให้พิเศษจริงๆใครรับรีวิวรับได้เลยได้ทุกตัวดูนะคะสะอาดสีดี ใครจะสั่งลูกใหม่ใครรออยู่นะคะจัดเลย สั่งให้แล้วนะคะลูกค้า อุ้ยแต่งขาด แต่งขาดก็มาค่ะ มีทุกไซส์นะคะไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ ราคานี้เลย 1,999 จริง <coughs> ลูกค้าบางคนซื้อกันมาตั้งแต่ 3,000 กว่านะแก๊ปค่ะ อันนี้คือได้โปรมานะคะลูกค้า ไม่ใช่ของเก่าที่แบบเราเคยมีนะอันนี้คือเพิ่งมาลงใหม่ๆสดๆนะเมื่อเช้าใครดูเราไลฟ์สดนะคะของเพิ่งลงเลยนะคะ 1,999 เท่านั้น นี่สีสดๆนะคะ ผ้าสะอาดนะคะ ไม่ถึงคุณจริยา 70-80 เท่านั้นค่ะ เสื้อแจ็คเก็ตยีนผ้าเขาหนานะคะ เขาเป็นกระสอบ 45 โล ถ้าไอ้150 ตัว 160 ตัวนั่นจะเป็นเสื้อยีนบางค่ะ อันนั้นจะเป็นเสื้อยีนบาง แต่อันนี้จะเป็นแจ็คเก็ตนะคะ แจ็คเก็ตยีนแบบนี้ค่ะ โอ้ยดูสีขาวยังขาวเลยพี่ สะอาดนะคะ งานสะอาด ไม่ใช่งานถูกนะ ตัวนี้เป็นงานที่ขายอยู่ 3,900 มั้ง ปีที่แล้วนะคะ ใช่ไหมวะเบนเราขาย 3,900 หรือ 3,500 นี่แหละจำไม่ได้แล้วพี่ โปรอันนี้คือราคาโปรนะคะ ใครเคยเล็งไว้จัดได้เลย อุ้ย ดูดิ ทรงสวยนะคะ ขายกันตัวละ100 150ได้ลูกค้า เสื้อแจ็คเก็ตนะคะ กั๊กก็น่ารัก ไม่เคยขายเลยนะราคาเนี้ย น้องๆวัยรุ่นใส่ได้นะคะ ใครมีไอเดียเจ๋งๆ ขายของเก่งๆนะพี่เอาไปซักเอาไปรีดนะ ทรงแจ็คเก็ตก็ขายได้ราคาเนี่ยค่ะ กั๊กวินเทจนะคะ กั๊กวินเทจน่ารักน่ารักเอาไปแบบทำราคาได้ 1,999 บาทจ้า ปกติ 3,000 กว่าบาทนะพี่นะ โปรให้ 1,999 ของผู้หญิงนะพี่ของผู้หญิงนะ 1,999 บาทค่ะลูกค้า หนูใส่ราคาไว้ให้หน้าโพสต์เลยนะคะ ราคานี้จริงๆ ใครมาชมย้อนหลังนะคะ สั่งเข้ามาได้เลย ใครที่เป็นลูกค้าประจำซื้อตั้งแต่ปีที่แล้ว 3,000 กว่าบาทนะคะพี่ คืนกำไรให้เลยเนี่ย มาจัดได้เลยอ้อแชปค่ะตัวนี้ ใครรับลูกนี้นะคะ รับได้เลยได้ทุกตัวนะคะ ใครอยากได้ลูกใหม่ไปเปิดเองสั่งได้เช่นกัน เนี่ยทรงแจ็คเก็ตสวยๆ แยกทำราคาไปเลย มีกั๊กด้วยนะคะ กั๊กส่วนมากมันจะเป็นแจ็คเก็ตแขนยาวลูกค้า กั๊กเนี่ยมีปนบ้าง แต่มันเป็นส่วนน้อยนะคะ ลีค่ะตัวนี้ เนี่ยค่ะ บางตัวก็เป็นขอบนะน่ารักน่ารักโหอันนี้ปักวินเทจค่ะ สวยมาก ปักวินเทจสีขาวอันนี้ก็ปักค่ะ ปักดอกนะคะ โอ้ยค่ะดูดิ เก๋ๆนะคะ ยังไม่ได้หารเลยต้นทุนเหลือตัวเท่าไหร่วะเนี่ย ใครจะสั่งสั่งเลย 1,999 จริงๆ โอ้ยอันนี้มี fur ข้างในด้วยน่ารักจุง ไปเที่ยวเมืองหนาวได้นะตัวนี้ น่ารักนะคะ ลูกค้าถ้าซักรีดดีเลยอะ ได้ราคาดีนะคะงานแจ็คเก็ตยีนแบบนี้นะ เสื้อยีนนะคะราคาเขาแพงอยู่แล้วเนาะ เห็นโอนาวีหลายตัวอยู่นะ โอนาวีอ่ะเนี่ย โอนาวีแจ็คเก็ตโอนาวีอ่ะเนี่ย สวยๆนะ แก๊ปหรอ แก๊ป เนี่ยทรงเกาหลีก็มีนะแบบมีหมวกนะคะ เห็นหลายตัวอยู่ อันนี้ก็ปักค่ะ เก๋ๆน่ารักน่ารักลูกค้าน้องๆวัยรุ่นน่าจะแบบ ใส่กัน ได้นะคะแบบนี้ ใครขายได้จัดไปเลยใครเป็นสาวกเสื้อยีนทั้งหลายนะคะ เอาไปติดไว้ได้เลยนะราคาดีนะคะ น่ารักใช่พี่ของน่ารักดูดิ เล่ เนี่ยค่ะโอ้ยปักนะคะ ปักก็หลายตัวนะอันนี้ก็โอนาวีนะคะสีเข้มๆเนี่ยปักอีกแล้วค่ะ โอ้ยลูกค้า ปักแพงนะคะทำราคาได้ โอ้ยลูกค้า สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ยนี่น่ารักจังเลย ใครจะเอานะ ได้ทุกตัว 1,999 ลูกนี้ใครจะเอาลูกใหม่ก็สั่งลูกใหม่นะคะของมาลงให้เรียบร้อยนะ ป้ายนี้นะ ป้ายเขียวนะคะลูกค้ายีนแฟชั่นแจ็คเก็ต45 กิโลนะคะใครอยากได้แคปหน้าจอ inbox ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ